ตลอด 2 วันของการลงพื้นที่ประชุมครม.สัญจรนอกสถานที่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดภูเก็ต ถือเป็นความหวังของชาวบ้านและผู้ประกอบการในการฟื้นฟูเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 วันนี้นายกรัฐมนตรีใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง รับฟังปัญหาจากตัวแทนภาคเอกชนด้านการท่องเที่ยว สะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นให้รับทราบ พร้อมข้อเสนอทั้งเรื่องเร่งด่วนและระยะยาว โดยให้รัฐบาลพิจารณาในหลายมาตรการ ไม่ว่าจะเป็นการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลา 3 ปี การผ่อนปรนการเข้าถึงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำหรือซอฟท์โลน การตั้งกองทุนพยุงธุรกิจการท่องเที่ยว รวมถึงข้อเสนอจากกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ก่อนการประชุมครม.ทั้งด้านการเยียวยา การท่องเที่ยว เกษตร การพัฒนาคุณภาพชีวิต การพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและโครงสร้างพื้นฐาน ขณะที่ภาคเอกชนนั้นรู้สึกผิดหวัง เพราะยังไม่เห็นมาตรการช่วยเหลือตามที่เสนอ หากไม่เร่งแก้ไขก็ไม่เห็นโอกาสฟื้น และแม้ว่าจะไม่สามารถเคาะมาตรการได้ทันที แต่การลงพื้นที่ครั้งนี้เชื่อว่าจะทำให้รัฐบาลนั้นเห็นปัญหาและเข้าใจปัญหามากขึ้น
ทางคณะรัฐมนตรีหลาย ๆ ท่านก็พูดว่า มาตรการที่ภูเก็ตขอเนี่ยบางทีมันก็อาจจะจัดให้ยากหน่อย เพราะว่าต้องดูแลลูกทั้ง 70 กว่าคนนะคะ แต่จริง ๆ แล้วภูเก็ตเนี่ยคือถ้าเรามีเรื่องอื่น เรามีเกษตรเรามีอุตสาหกรรม เราก็คงไม่ได้เรียกร้องอะไรมากนักเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเรื่องของท่องเที่ยวอย่างเดียวเลย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นความเดือดร้อนของเราเนี่ยมันไม่มีทางออกเลย
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ก็ต่างหวังว่าการมาของนายกรัฐมนตรีและคณะจะช่วยแก้ปัญหาของพวกเขาได้โดยเฉพาะปัญหาหนี้สิน
อยากให้มาช่วยเราอะค่ะเรื่องการเป็นหนี้เรื่องผ่อนบ้านผ่อนรถ พวกเนี้ยค่ะพวกสินเชื่อพวกบัตรเครดิตพวกเนี้ยซึ่งมันเป็นหลักๆเลยเนี่ยวันที่ต้นเดือนนี้แล้วนะคะพฤศจิเนี่ยจะต้องจ่ายแล้วจะต้องหาจ่ายให้เขาแล้วอะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ขณะที่นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกรัฐบาลระบุว่ารัฐบาลไม่ได้ปฏิเสธคำขอของภาคเอกชนและได้รับข้อเสนอไว้ทั้งหมด แต่จะต้องพิจารณาลำดับความสำคัญเร่งด่วนของโครงการ โครงการใดที่สามารถทำได้ก่อนจะเร่งดำเนินการ และต้องพิจารณางบประมาณด้วย ลัคนามานระเด่น ThaiPBS รายงาน